สวัสดีค่ะ หน่อยชาแนลนะคะ อ่า มาอัปเดตอาการของลูกชายอีกวันหนึ่งค่ะ วันนี้ ก็ได้กลับมานอนที่บ้าน นะคะ เพราะ อาการไม่สู้ดีก็คุณหมอก็เลย เอาเข้าห้อง ไอ ซี ยู เมื่อคืนนี้ คุณแม่ก็เลยได้กลับ กลับมาบ้าน คือคุณหมอก็ไม่ให้เฝ้านะคะ แล้วก็ใจหาย เมื่อวานนี้อาการเขาไม่ดีมาก ไข้ มีไข้ขึ้นสูงค่ะ มีไข้ขึ้นสูงแล้วก็ ออกซิ ออกซิเจนในร่างกายไม่มี ก็หายใจก็เหนื่อย เพราะว่ามันมีเสมหะเยอะ แม่ก็ดูดเสลด ดูด เอ่อ ดูดเสมหะ ให้ตลอด หน้าเขาจะ บวมขึ้น บวมขึ้น หมอก็เลยบอกว่า ต้องเอาเข้าห้อง ไอ ซี ยู ไปช่วยเครื่องช่วยหายใจ เพราะว่าปกติแล้วเขาเจาะคออยู่แล้วค่ะ วันนี้ก็เลยได้กลับมา มานอนที่บ้าน ค่ะ ตอนสายๆหมอก็โทรมา มาตามอีก เพราะว่าอาการไม่สู้ดีมีแต่ทรุดกับทรุด ก็ ถามว่าจะผ่าตัด แล้วก็ ระหว่างอยู่กับคุณหมอ ถ้ามีอาการ แบบหยุดหายใจ หยุดหายใจไปชั่วขณะ จะให้ ทำปั๊ม ปั๊มหัวใจไหม ก็เลยคุยกับลูก อีกคนนึงคือมันเป็นคู่แฝด เป็นคู่แฝด แล้วคุยกันแล้วบอกว่าไม่ให้ปั๊ม เพราะอาการ อาการช่วงนี้หนักมากแล้วก็ลงปอด เพราะปอดติดเชื้อด้วยแล้วก็ อ่า มะเร็งเม็ดเลือดต่อมน้ำเหลือง แล้วก็เนื้องอกที่สมองก็ลามขึ้นมาอีก แม่ก็อยู่กับเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เพิ่งจะ ไม่ได้อยู่กับเขาก็ออก มากลับมานอนบ้านว่าหมอไม่ให้ ไม่ให้เฝ้าเลย ก็อยู่ที่เข้าห้อง ไอ ซี ยู ก็ได้เข้าไปเยี่ยม ใจหาย ใจหายมาก จะร้องมันก็ร้องไม่ออก มันอยากให้เกิดปาฏิหาริย์ ก็เลยแบบมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆค่ะ ให้พี่ๆน้องๆ เอ๊ะ ทำไมหายไปไหนอีก เพราะว่าจะอยู่กับคนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลตลอดนะคะ ขอบคุณที่เป็นห่วง ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ ก็จะมีเวลาก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ชีวิตของเขาก็ใกล้ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ถ้าเขาไปก็จะให้เขาไปแบบสบายให้เขานับ อ่า เอาธรรมะไว้ในใจ คือจะสอนลูกให้ตั้ง ตั้งมั่นค่ะ ก็ให้เขาทำสมาธิพุทโธพุทโธนะคะ แม่แม่แม่ก็ร้องไห้แต่ร้องในใจ มันทำอะไรไม่ได้ ก็รอปาฏิหาริย์อย่างเดียว รอปาฏิหาริย์นี่ว่าลูกจะกลับมาเหมือนเดิม ถึงไม่มาเหมือนเดิมก็ขอให้มาติดเตียงหรือมาอะไรคอยปฏิบัติ ดูแลกัน แม่ก็จะทำหน้าที่ของแม่นี่แหละค่ะ ประมาณสี่ทุ่มไข้ขึ้นสูง ไข้ขึ้นสูงมาก เขาหายใจ เขาหายใจไม่ว่าคอมันเจาะแล้วมันเป็นฟองฟอด เอ๊ะ มันคืออะไร เพราะว่าแม่ก็ไม่เคยเห็น ก็เลยวิ่งไปหาพยาบาล พยาบาลก็เอาเครื่องมา ก็เรียกว่า อะไรภาษาหมอของเขา มาวัดชีพจรมาทำอะไรสายระโยงระยางไปหมด ค่ะ มันเหมือนกับข้างในดูดเสลดมากไอ้ดูดเสมหะมากแล้วก็ ระบบภายในมันไม่มีออกซิเจนหรืออะไรประมาณนี้แหละ ที่มันเป็นฟองปากก็ซีดลงซีดลง วูบลงมาแปดสิบ ใจตอนนั้นนะใจใจแม่ ใจแม่สั่น เพราะว่าอยู่กันสองคนแล้วนอนอยู่ในห้อง หมอพวกพยาบาลอะไรนานๆก็จะมาดูทีหนึ่งว่า เอ่อจะมา ตรวจตอน มีไข้ไหม เขาไม่ได้มาดูตลอดเวลา ตอนดูดเสมหะ เช็ดตัวทุกอย่างคือแม่ทำ เป็นคนทำ พยาบาลก็จะมาเป็นเวลา ถ้าอยู่ในห้องพิเศษ ว่า เวลามีเสมหะมีเสลดแม่ก็จะ เป็นคนดูดให้เป็นคนทำให้ลูก หรือว่าเปลี่ยนแพมเพิร์ส ถึงจะอยู่ห้องพิเศษ เปลี่ยนแพมเพิร์สเช็ดตัว อาบน้ำแปรงฟันอะไรพวกนี้แม่จะเป็นคนทำหมดค่ะ เราจะทำเท่าที่ทำได้ ทำให้เขาทุกอย่าง แล้วก็ชวนคุยบ้าง นวด ให้เขาบ้าง เพราะว่า แทงเข็มแทงน้ำเกลือ มันแทงจนแขนก็พรุนหมด น้ำเกลือก็ ถุงแล้วถุงเล่าถุงแล้วถุงเล่าค่ะ ก็เลยมา อัปเดตอาการวันต่อวันก็ทำไม่ได้ครับแม่ก็ มีเวลาก็ออกมาทำมาอัด อัดคลิป ให้พี่ๆน้องๆหรือว่าผู้ติดตามอยู่ รู้ข่าวรู้ข่าวค่ะไม่ได้เงียบหายไปไหนหน่อย ค่ะคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมหน่อย ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ